Hotline สายสุขภาพ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีของคนไทยด้วยนะคะที่มีนักวิจัยจะมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยในต่างประเทศ เรื่องเห็ดหัวลิง กับการป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะ พูดคุยกับทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกค่ะดร.สุภกิจเมฆธนประธานกรรมการ บริษัทคอร์ดี้ไบโอเทคจำกัดนะคะ อีกท่านค่ะดร.ชาญเมฆธนกรรมการผู้จัดการบริษัทคอร์ดี้ไบโอเทคจำกัดค่ะ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีนักวิจัยทั้งสองท่านต้องเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยถึงผลการวิจัย ซึ่งบางคนอาจจะติดตามงานวิจัยมาตลอด แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เปิดดูเท่าไหร่ วันนี้ให้ทั้งสองท่านได้พูดถึงงานวิจัยที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคอัลไซเมอร์ก่อน อาจารย์สุภกิจคะเรื่องโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ในคนไทยก็เป็นกันเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โรคนี้มันรุนแรงสำหรับคนไทยขนาดไหนคะ
อย่างที่คุณหน่อยได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยเราเนี่ยเข้าสู่ยุคของผู้สูงวัยนะครับ
ค่ะ
และอีกไม่นานเนี่ย ผู้สูงวัยเนี่ยจะมีปริมาณถึง 25% ของประชากรไทย
ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ย
หมายถึงคนอายุ60 ปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
65 ด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับเพราะว่าเด็กเกิดใหม่น้อยนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าคนในสังคมเราเนี่ย ดูแลตัวเองน้อยนะครับพอเป็น
ค่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็ไปพึ่งหมอนะครับอันนี้ไม่ได้ตำหนิกันนะครับแต่ว่า
พึ่งหมอพึ่งยา
พึ่งหมอใช่ครับไม่ได้ดูแลตัวเองมาตั้งแต่หนุ่มสาวนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยพอ อายุเยอะปุ๊บเนี่ยเป็นอะไรปุ๊บมักจะรุนแรง
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องโรคสมองเสื่อม
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องอัลไซเมอร์ สมองเสื่อมเนี่ยมีหลายโรคนะครับแต่อัลไซเมอร์เนี่ยจัดเป็นชนิดหนึ่งนะครับของโรคสมองเสื่อม ก็ account ประมาณ 60-80%
พบเยอะที่สุดเลยนะคะ
ในสมองเสื่อมอาการของผู้ป่วยเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็คือขี้หลงขี้ลืม
ค่ะ
นะครับ
เหมือนจะเป็นเรื่องปกตินะคะขี้หลงขี้ลืม
<laughs> ก็คือว่าอาจจะละเลย นิดๆหน่อยๆนะครับไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในหนุ่มสาวเนี่ย ขี้หลงขี้ลืมนานๆครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคนอายุเยอะจะลืมบ่อยๆต้องเริ่มนะครับคนใกล้ชิดหรืออะไรต้องสังเกตละนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนที่มีกรรมพันธุ์นะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวด
ค่ะ
เป็น โอกาสตัวเองจะเป็นนะครับมีสูง
อันนี้ชัดเจนเลยนะคะคุณชาญเพราะว่ามีคนรู้จักที่คุณพ่อคุณแม่เป็นโรคนี้
นะฮะ ครับ ครับ
ลูกๆก็เป็นตามๆกันมาเลยค่ะโรคอัลไซเมอร์
ครับ ครับ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวิทยาการสมัยใหม่เราดูแลตัวเองกันได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้พูดในรายละเอียดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยทางการแพทย์เองก็ยัง ไม่มีโอกาสยังไม่มียารักษาโดยตรง นะครับ เป็นเพียงแต่ว่าประคับประคองนะครับพยายามที่จะบรรเทา
ค่ะ
จากหนักเป็นเบา
ค่ะ
นะครับหรือว่าป้องกันไม่ให้เป็นน้อยที่สุด
ค่ะ
นะครับ ทีนี้พูดถึงอาการของอัลไซเมอร์นะครับ
ค่ะ มันไม่ใช่แค่ หลงๆลืมๆหรือว่าความจำไม่ดีแค่นั้นใช่ไหมคะมันรุนแรงกว่านั้น
อันนั้นแค่ start up
อ๋อนั่นแค่ขั้นแรก
ขั้นแรกครับ ก็จะมีคุณหมอนะครับคุณหมอเอกพจน์นิ่มกุลรัตน์นะครับท่านก็เขียนบทความเอาไว้นะครับตั้งแต่
ค่ะ
26 สิงหา 62 นะครับ บอกว่าอัลไซเมอร์เนี่ยมี 3 ระยะนะครับระยะแรกก็คือขี้หลงขี้ลืม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พูดไปเมื่อกี้เนี่ยลืมละนะครับ
อืม
แล้วก็ย้ำคิดย้ำทำ
ค่ะ
นะครับ ถามคำถามเดิมๆซ้ำๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าคนใกล้ชิดเนี่ย ต้
สังเกต
องสังเกตต้องเริ่มระวัง
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่รีบ ป้องกันนะครับมันก็จะ step ไปถึงระยะปานกลาง
อืม
นะครับ พอปานกลางเนี่ย ความจำจะแย่ลงนะครับ
ค่ะ
จนเริ่มลืมญาติละ
อุ๊ยลืมชื่อลืมญาติ
ใช่ครับคนรอบข้าง
มองหน้าแต่จำไม่ได้ว่าเป็นใครอันนี้ถือว่ารุนแรงแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับนึกไม่ออกละว่าเอ๊ะ คนนี้น่าคุ้นๆแต่ว่านึกชื่อไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งไป ออกข้างนอกกลับบ้านตัวเองไม่ถูก
อืมอันนี้เราเห็นเป็นข่าวบ่อยนะคะว่าผู้สูงอายุออกนอกบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูก
นะครับ ครับ จะมีเยอะมากนะครับอันนี้ให้ระวังเลยนะครับอันนี้ ถ้าปล่อยไปอีกระยะสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือผู้ป่วยเนี่ยก็จะเกิดภาพหลอนละ
ภาพหลอนเหรอคะ
ครับแล้วก็ เริ่มก้าวร้าว
ค่ะ
นะครับ
มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมอารมณ์
ใช่ครับเริ่มกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่อยู่ละ
อืม
นะครับแล้วก็ บางท่านก็ติดเตียง
ค่ะ
นะครับช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องมีคนป้อนน้ำป้อนข้าว
ค่ะ
นะครับอาบน้ำ นะครับอันนี้คือระยะรุนแรง
แล้วหน่อยเคยเห็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์พอหลายๆปีเนี่ย ท่านจะเสียชีวิตเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ก็คือว่าพอระบบสมองไม่ทำงาน เอาไว้ส่วนอื่นมันก็ไม่ทำงานตามแล้วคุณหน่อยนะครับมันก็ไม่
อืม
work ละ
ค่ะ
นะครับ ถ้านอนติดเตียงนานๆแขนขาลีบ
ค่ะ
นะครับคุณหน่อยก็เห็น
ค่ะ
ระบบย่อยอาหารหรืออะไรเนี่ยมันก็เสียไปหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับ
แล้วตัวเลขของคนที่มีปัญหาเรื่องสมองเสื่อมทั่วโลกเขากังวลกันมากนะคะ
ใช่ครับ
ถึงขั้นวันที่ 21 กันยายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันอัลไซเมอร์โลกด้วย นั่นแสดงว่าทุกคนเนี่ยควรจะตระหนักโรคนี้
ครับ ครับ
ว่าอยู่ใกล้ตัวเราไม่ใช่เฉพาะคนสูงอายุด้วยซ้ำเขาบอกว่าทุกวันนี้
ครับ
40-50 คนที่ใช้สมองเยอะๆคิดงานเยอะๆเนี่ยต้องระวังด้วยเพราะการกินการพักผ่อนมันไม่เหมือนเดิมวิถีชีวิตเปลี่ยนไป
ใช่ครับ ครับ
น่าห่วงนะคะ
ที่คุณหน่อยบอกว่าคนอายุ 40-50
ค่ะ
เริ่มเป็นเนี่ย นอกจากอัลไซเมอร์แล้วเนี่ยโรคสมองอื่นๆเช่น stroke
อืม
นะคะหรือกล้ามเนื้อตายโดยเฉพาะ stroke เนี่ยน่ากลัวมากนะครับ
ค่ะ
stroke มี2อย่างนะครับก็คือ ischemic stroke อันนี้เส้นเลือดฝอยตีบ
ค่ะ
ในสมองนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าลิ่มเลือดมันอุดตัน
ค่ะ
นะครับ อาจจะอุดตันจากส่วนอื่นแล้วมันไหลไปรวมกันไปคลอก
อืม
นะครับอันนี้เนี่ยเป็นประมาณ 80%
ค่ะ
นะครับของคนที่มีอาการ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตกระทันหันจากสโตรกด้วยนะคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ hemorrhagic stroke นะครับอันนี้เส้นเลือดสมองแตก
อ๋อจากอันนั้นตีบอันนี้แตกเลยค่ะ
อันนี้แตกนะครับผลจะเป็นประมาณ 20%
ค่ะ
นะครับ อันนี้เกิดจากความดันสูง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแลนะครับไม่ได้คุมความดันให้ดีนะฮะ
ค่ะ
คือปุ๊บก็อาจจะแบบเป็นอัมพฤกษ์
อืม
อัมพาตนะครับ
กลุ่มเป็นความดันต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนอายุไม่เยอะ เป็นกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะส่วนเรื่องของการวิจัยที่อาจารย์บอกว่าในต่างประเทศใช่ไหมคะ
ครับ
มีการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเห็ดหัวลิงเพื่อป้องกันโรคสมองเสื่อม
ครับ ครับ
เห็ดหัวลิงคืออะไรคะบางคนไม่รู้จัก
เห็ดหัวลิงเนี่ย ถ้าท่านเคยไปเที่ยวเขาใหญ่ นะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาว
ค่ะ
นะครับเขาจะมีซุ้มขายตามริมทางนะครับ
อา
เป็น ที่เขาเรียกหัวลิงนะฮะหรือ Lion's Mane
ค่ะ
นะครับมันจะคล้ายๆกับ
เหมือนฝอยๆค่ะค่ะ
ฝอยๆเป็นปุยนะครับเป็นปุยฝ้ายสีขาวๆนะครับเป็นเส้นใยขาวๆ
ค่ะ
อันนั้นคือส่วนของ fruiting body
ค่ะ
นะครับ อันนี้เอามาทำอาหารอร่อย
อา
นะครับเอามาใส่ไข่เจียว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอร่อยนะครับ
รสชาติเป็นไงคะคุณชาญเคยทานใช่ไหมคะ
คือผมเคยทานตอนอยู่อเมริกาก็ที่นู่นเขาจะเน้นไปคั่วเนยแค่คั่วเนยก็หอมอร่อยมาก
ค่ะ เหรอคะหอมทั้งเนยทั้งเห็ดหัวลิงเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่เข้ากันมากเลยครับ
ค่ะหรืออีกชื่อหนึ่งยามาบูชิตะเกะ
ครับ
ทางมูลนิธินะครับ Alzheimer's Drug Discovery Foundation นะครับ เขาก็พยายามที่จะค้นหายาที่จะมารักษาเรื่องอัลไซเมอร์เนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาก็ไปรวบรวมงานวิจัย
ค่ะ
นะครับ ก็พบว่าเจ้าเห็ดหัวลิงเนี่ยนะฮะมันก็มีสารออกฤทธิ์หลายกลุ่ม
ค่ะ
นะครับ เช่นกลุ่มแรกเนี่ยเป็นโพลีแซคคารายนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่2เนี่ยเป็นโปรตีนนะครับเช่น glycosylated protein complex
ค่ะ
อันนี้ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง
อื
นะครับ
ม
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็น erinacine นะครับ erinacine เนี่ยจะมีคล้ายๆกับว่า <coughs> มีเป็นกลุ่มไดเทอร์ปีนอยด์นะครับมีตั้งแต่
ค่ะ
A ถึง K นะฮะ แต่ว่าที่ทำงานในสมองจริงๆก็คือเป็นกลุ่ม A
ค่ะ
นะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็น hericenones นะครับอันนี้ก็คือออกฤทธิ์ร่วมกันทำงานเฉพาะในส่วนสมองซึ่งรู้สึกว่าเดี๋ยวชาญก็จะพูดเจาะลึกตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นนะฮะ การเจริญเติบโตของเซลล์สมอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็บำรุงรักษาเซลล์ประสาทในสมอง
ค่ะ
ป้องกันโรคสมองเสื่อม
ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือเราพบในสารออกฤทธิ์ในเห็ดหัวลิงเนี่ยนะคะ
อัลไซเมอร์ ในเห็ดหัวลิง ใช่ครับใช่ครับมันเป็นพระเอกออกฤทธิ์เฉพาะในสมองไม่ออกฤทธิ์ที่อื่นของร่างกายนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็มีงานวิจัยที่เราศึกษามาเนี่ยนะครับ ก็มีโมริกับคณะ นะครับเมื่อปี 2009 ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ ที่ไหนคะประเทศไหนคะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราทราบกันดีว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงวัยมาก่อนเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเขาศึกษาวิจัยเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องเห็ดเนี่ย
เยอะมาก ใช่ครับ เขาก็ทดลองกับ ผู้สูงอายุ ตั้งแต่ 50 ถึง 80 นะครับทั้งชายและหญิงนะฮะคละกัน
ค่ะ
กลุ่มทดลอง 30 คนนะครับแบ่งออกเป็น
ค่ะ
2 ชุด
ค่ะ
ชุดละ 15 คน
ค่ะ
นะครับ ก็คือกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเข้า step แรกของอัลไซเมอร์
เริ่มมีอาการแล้ว
เริ่มมีอาการนะก็เรียกว่า
ค่ะ
cognitive impairment ก็คือว่า เข้าใจยากลืมง่าย
เข้าใจยากลืมง่ายค่ะ
นะครับอันนี้แปลกันง่ายๆนะครับเห็นภาพ
ค่ะ
นะก็คือเริ่มมีปัญหาการเสื่อมถอยของระบบความรู้ความเข้าใจ นะครับแล้วก็
ค่ะ
รับรู้อะไรแป๊บเดียวก็ลืม
อื
นะครับ
ม
เขาก็แบ่งให้ คนกลุ่มนี้กินนะกลุ่มแรกเนี่ยให้ทานเนี่ยเห็ดหัวลิงผงอัดเป็นเม็ดนะครับ
ค่ะ
ขนาด250มิลลิกรัมเนี่ยให้ทานครั้งละ4เม็ด
ค่ะ
วันหนึ่งให้ทาน3ครั้ง
ค่ะ
นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งให้ทานยาหลอกนะครับ
อาจจะเป็นแป้งหรืออะไรเป็นยาหลอกค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ให้ทานต่อเนื่อง16สัปดาห์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็วัดสเกลการเรียนรู้
ค่ะ
นะครับ ก็เรียกว่า Revised Hasegawa Dementia Scale นะครับไอ้ Dementia นี่ก็คือสมองเสื่อม
ค่ะ
Revised Hasegawa ก็คือว่ามันกลับมาบ้างไหมไอ้ที่สมองเสื่อม
อืมแล้วผลเป็นยังไงคะอาจารย์
นะครับเขาก็วัดหลังจากรับประทาน8สัปดาห์12สัปดาห์16สัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
ผลว่าคะแนนของกลุ่มที่ทานเห็ดหัวลิงเนี่ย
อย่าเพิ่งบอกค่ะอาจารย์เดี๋ยวพักกันก่อนดีกว่า
โอเค
เก็บไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะผลเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันดีกว่าว่าในที่ญี่ปุ่นหลังจากที่เขาแบ่งกลุ่มคนเป็น2กลุ่มทานสารสกัดที่สำคัญในเห็ดหัวลิงกับอีกกลุ่มหนึ่งให้เหมือนยาหลอกนะคะผลเป็นยังไงพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
กลับมาช่วงนี้นะคะเรามาดูผลการศึกษาวิจัยของทางคุณโมริกับคณะของทางญี่ปุ่นนะคะหลังจากมีการศึกษาวิจัยผลเป็นยังไงอาจารย์สุภกิจคะผลเป็นยังไงคะหลังจาก8สัปดาห์12สัปดาห์และ16สัปดาห์ใช่ไหมคะ
ครับก็ปรากฏว่าเขาวัดสเกลเนี่ยนะครับของ Revised Hasegawa Dementia Scale เนี่ย ปรากฏว่าผลของกลุ่มที่ทานเห็ดหัวลิงเนี่ยปรับตัวดีขึ้นมากนะครับ
ค่ะ
มากกว่ากลุ่มที่ทานยาหลอกอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
ยังไงคะ
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะครับปรากฏว่าคนเหล่านี้เนี่ยที่ทานเห็ดหัวลิงเนี่ย
อืม
ความจำ เริ่มดีขึ้น
ค่ะ
นะครับชัดเจนกว่าแล้วก็ สอนให้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
เขารับรู้ได้ง่ายกว่ากลุ่มที่ทานยาหลอก
อ๋อวันนี้ชัดเจนเลยนะคะแต่ว่าดร.ชาญมีข้อมูลเพิ่ม
นะครับ ครับ
ครับ
เติมเกี่ยวกับงานวิจัยด้วยเป็นยังไงคะ
ครับ คือต้องบอกกันว่า คุณโมริกับคณะเนี่ยเป็นปี 2009 นะฮะก็คือเขาเรียกว่าเป็นการทดสอบกับคนจริง
ค่ะ
clinical trial
ค่ะ
แต่ว่า mode of action หรือว่า mechanism กลไกในการที่เห็ดหัวลิงไปช่วย ลึกๆแล้วในระดับโมเลกุลาร์เขายังไม่รู้นะครับเขาก็เลยมีงานวิจัยต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่าง งานวิจัยโดย อาจจะเรียกว่าเซงนะผมอาจจะสะกดไม่ถูกเซงและคณะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ทดสอบสารตัว erinacine A ละเพราะรู้แล้วว่า
ค่ะ
ตัวนี้น่าจะเป็นพระเอกนะครับเขาก็เอามาทดสอบกับหนูทดลอง เขาทำให้หนูทดลองกลายพันธุ์
ค่ะ
โดย เรียกว่า mutate เนาะ mutate โดยพอเขากลายพันธุ์แล้วเนี่ยเขาจะมีศักยภาพในการรับรู้ถดถอยลง
อืม
นะฮะโดยที่มันจะออกอาการเนี่ยในช่วง 6 เดือน
ค่ะ
นะครับงานวิจัยนี้เนี่ยก็เลยป้อนสาร erinacine A นะครับที่สกัดจากเห็ดหัวลิงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในช่วง 5 เดือน ก็คือก่อนที่หนูจะออกอาการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับในช่วงเดือนที่ 6 ซึ่งเขาป้อนให้ทานเนี่ย30
ค่ะ
วัน เพื่อต้องการจะดูว่าผลป้องกัน
เป็นยังไง
หรือการบรรเทาเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผลก็ปรากฏว่าการเสื่อมของเซลล์ประสาทในหนูทดลองเนี่ยมันถูกบรรเทาลง นะครับก็คือเขาวัดจาก
อืม
cell death ก็คือเซลล์ สมองที่ เรียกว่าตายละกัน
ค่ะ
นะครับ มันมีปริมาณน้อยลง
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ผมพูดคร่าวๆก็อันนี้เป็น ที่มาที่ไป 1 อย่างในการทดสอบสารออกฤทธิ์เดี่ยวๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนงานวิจัยถัดมานะครับ อันนี้ ปี 2016 เนาะเราก็มาปี
ค่ะ
2019 นะครับ โดย นูฟอล และคณะนะครับ อันนี้ก็คือ เมื่องานวิจัยเนี่ยมันพัฒนามาเรื่อยๆต้องบอกว่าความรู้ก็จะมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คราวนี้เขาสรุปว่าจากงานวิจัยในอดีตเนี่ยเขาเจอแล้วว่าตัวการที่ทำให้เกิด การเสื่อมนะครับของ เรียกว่าเซลล์สมองละกันนะครับ ก็คือเกิดจากตัวอนุมูลอิสระที่เราได้ยินกันเยอะๆเนี่ยแหละนะครับ
ที่มันสะสมนี่แหละ ความเครียดเซลล์ที่มันถูกจากไอ้ความเครียดสะสมในร่างกายนี่แหละ
ครับใช่ครับ
ครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเกิดจาก การเกิดความเครียดเนี่ยในเซลล์ neuroglia นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เซลล์ประสาท แต่มันทำหน้าที่ค้ำจุนเซลล์ประสาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พอมันเกิดการเสื่อมของตัวนี้จากการที่เกิดความเครียดหนักๆเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบ
อื
นะครับ
ม
ซึ่งในเซลล์นี้เนี่ยนะครับ เกี่ยวข้องกับอนุมูลอิสระและการต้านอนุมูลอิสระเนี่ย ก็มาวิจัยถึงยีนนะครับที่เป็น
ค่ะ
ยีนที่เกี่ยวกับการป้องกันของการ
ค่ะ
ต้านอนุมูลอิสระนะครับคราวนี้เขาก็ทดสอบแล้วว่า สารสกัดตัวเดิมเลยนะครับ erinacine A นะครับ ทดสอบแล้วเอามา เพาะกับเซลล์นะครับเซลล์เนี่ยเขาก็ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ค่ะ ค่ะ
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยพอเวลาแช่อยู่ในเซลล์เนี่ยมันทำให้เซลล์เครียด
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเขาก็มีการทดสอบ โดยการใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้วก็สารออกฤทธิ์ ตัว erinacine ไปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับปรากฏว่าพอเวลา วิ run ผลออกมาแล้วเนี่ยนะครับ การที่ เกิดการออกซิเดชันมันลดลงค่อนข้างชัดเจนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
แสดงว่าผลการศึกษาวิจัยทั้งสองชิ้นให้ผลตรงกันเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
จากผลการศึกษาวิจัยที่มีอยู่จริงนะครับยืนยันได้ว่าสารสำคัญอีกครั้งนะคะในเห็ดหัวลิง
erinacine A
ออริซิน A เนี่ย
ตัว ครับ
มีผลในการช่วยป้องกันยับยั้งเรื่องของความถดถอย
ครับไม่ให้
ของสมองเสื่อมได้
ครับไม่ให้เซลล์ประสาทถูกทำลายง่าย
ตรงนี้คุณผู้ชมคะจึงเป็นที่มาใช่ไหมคะของการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารสำคัญในเห็ดหัวลิงให้อาจารย์ได้เล่าว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงถึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
Remem ในปัจจุบัน
ครับพอเราเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับเราสิ่งแรกคือเรายื่นจดอนุสิทธิบัตรนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เรายื่นจดไป2 ปีแล้วนะครับตอนนี้ก็รอเลขอยู่
ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย เราก็ เราใส่เห็ดหัวลิงเป็นหลักนะครับสารสกัดวิธีการเพาะเลี้ยงก็คล้ายๆกับถั่งเช่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเราก็สกัดนะครับทำแห้ง spray dry เหมือนกันนะครับ นอกจากเห็ดหัวลิงแล้วเราก็ใส่พวกอย่างอื่นๆเป็นตัวช่วยอย่างเช่นแปะก๊วย
ค่ะ แปะก๊วยอ๋ออันนี้เราจำได้เลยว่ามัน
นะครับ
ครับ
ช่วยเรื่องของความจำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ป้องกันความจำเสื่อม
ใช่ครับแปะก๊วยแล้วนอกนั้นก็จะเป็นพวกวิตามิน
ค่ะ
โดยเฉพาะวิตามิน B ต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะวิตามิน B B1 B2 B6 B12 เนี่ย
ค่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ยจะเน้นเรื่องระบบสมอง
อืม
นะครับจะบำรุงสมองระบบ
ระบบสมองระบบประสาท
ประสาทใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเตรียมตัวตั้งรับ
ค่ะ
สังคมผู้สูงวัย
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไปกินพวก ในเห็ดหัวลิงหรือว่าในแปะก๊วยคือต้องสกัดเอาสารสำคัญออกมาก่อนใช่ไหมคะถึงจะได้ผลในการป้องกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคมากแค่ไหน
ครับ ก็ต้องยอมรับก่อนว่าช่วงแรกที่เราเปิดตัวนะครับ เราทำเป็นของแถมให้แฟนๆรายการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ผู้บริโภคก็ติดใจ
ค่ะ
นะครับ คราวนี้ถามว่า feedback ที่ได้เนี่ยเขารู้สึกว่าทานแล้วรู้สึกโปร่ง
ค่ะ
ใช้คำว่าสมองโปร่ง
สมองโปร่ง
ครับ นะครับ แล้วซึ่งมัน
แต่กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มคนสูงอายุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งถามว่ามันเห็นผล ได้ระยะเวลาเท่าไหร่จริงๆแล้วประมาณ2สัปดาห์
ค่ะ 2 สัปดาห์
ครับโปรโมชั่นวันนี้สำหรับ50สายท่านแรกแฟนๆรายการนะครับซื้อ2แถม1นะครับตัว Remem กระปุกละ800บาทนะครับก็
ค่ะ
1,600 บาทรับไปเลย3ขวดนะครับ
โอ้ ต้องทานยังไงคะ
เราแนะนำให้ทานเช้า1เย็น1นะครับท่านใดที่ทานถั่งเช่าอยู่แล้วก็ทานควบคู่กันได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลสมองดูแลเรื่องของความจำไม่ใช่เหมาะสำหรับคนสูงอายุอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ดูแลสุขภาพที่ใช้สมองทุกวันเด็กนักเรียนก็เหมาะครับเพราะว่า
ดูแลสุขภาพ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเราใช้สมองหนักแค่ไหนล่ะ
นักเรียนนิสิตนักศึกษา
ค่ะ คน
ครับคน
นะครับคนทำงาน
ทำงาน
ทำงานนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วสำหรับกลุ่มคนที่มีปัญหาแล้วล่ะคะเป็นโรคเริ่มจะความจำเสื่อมหรือว่าโรคเป็นอัลไซเมอร์แล้ว
อันนี้ในแง่นักวิจัยนะครับแนะนำให้พบแพทย์ก่อน
พบแพทย์ก่อน
นะครับพบแพทย์ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าสนใจรีเมมก็ค่อยซื้อไปทานควบคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกครั้งเราจะย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่นำมาเสนอเป็นเพียงแค่ตัวช่วยแต่ว่าสุดท้ายเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนในการดูแลที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงและสมองแข็งแรงให้อาจารย์ได้แนะนำคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ครับ ก็อันนี้เป็นเบสิกนะครับว่า เราต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับครบ 5 หมู่แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเองผมก็พยายามออกกำลังกายนะครับ วิ่งไม่ไหวก็เดินนะครับผมเดินรอบบ้านนะครับวันละสักครึ่งชั่วโมง
เดินค่ะ ค่ะ
นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยให้ได้ยืดเส้นยืดสายนะครับเหงื่อออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าร่างกายเราทานอาหารเข้าไปเยอะ
ค่ะ
เราต้องเผาผลาญนะครับ
ค่ะ นะคะคุณชาญโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายค่ะ
ครับ ตัว Remem นะครับสำหรับ50สายท่านแรกนะครับซื้อ2แถม1นะครับมูลค่า 1,600 บาทครับ
ค่ะวันนี้ทั้งสองท่านนำข้อมูลการศึกษาวิจัยมาให้คุณผู้ชมนะคะได้รับทราบเพื่อที่จะให้ความยืนยันและให้ความมั่นใจว่าเราทุกคนสามารถที่จะดูแลเรื่องของสมองและก็ความจำที่เริ่มจะไม่ดีได้นะคะด้วยการออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่และที่สำคัญถ้ามีตัวช่วยที่ปลอดภัยอันนี้น่าสนใจทีเดียววันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะดร.สุภกิจและดร.ชาญเมฆทนค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เวลาหมดแล้วลากันไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ